จังหวัดตาก จัดพิธีรำลึกวีรชนกล้า เชิดชูวีรกรรมนักรบไทย ที่บ้านทหารผ่านศึกอำเภอพบพระ เนื่องในวันทหารผ่านศึกค่ะ ณ ศาลสมเด็จพระนเรศวรบ้านทหารผ่านศึกตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตาก นายประสงค์ล่าอ่อนในอำเภอพบพระ เป็นประธานจุดธูปเทียน ในกิจกรรมวันทหารผ่านศึก ที่บ้านทหารผ่านศึกตำบลรวมไทยพัฒนา อำเภอพบพระจังหวัดตาก โดยมีพิธีทำบุญตักบาตร ถวายภัตตาหาร แด่พระสงฆ์ จากนั้นในเวลาต่อมา พันเอกอภิวิทย์สุธรรมวรโรจน์ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม พร้อม พันโทวัฒนารอดแสวง ผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมฐานราบที่ สี่ พร้อมด้วยผู้เข้าร่วมพิธีและสมาชิกทหารผ่านศึก ร่วมวางพวงมาลาพร้อมทาสและพันเอกอภิวิทย์สุธรรมวรโรจน์ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบสาม เป็นผู้อ่านสาร ผู้อำนวยการองค์สงเคราะห์ทหารผ่านศึก กระทรวงกลาโหมได้เสนอพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น โดยได้ผ่านการเห็นชอบจากรัฐบาล และได้มีการประกาศไว้ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จึงได้ยึดเอาวันที่ สาม กุมภาพันธ์ของทุกปี เป็นวันทหารผ่านศึก โดยมีพลโท ชมบูรณ์ ไพรีระย่อเดช เป็นผู้อำนวยการคนแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ องค์การทหารผ่านศึกได้ปรับเปลี่ยนฐานะมาเป็นองค์การเพื่อการกุศลของรัฐ และเป็นนิติบุคคลตามกฎหมาย โดยได้รับเงินอุดหนุนจากกระทรวงกลาโหม และเงินที่รัฐบาลกำหนดให้เป็นครั้งคราว ภารกิจหลักขององค์การทหารผ่านศึกได้แก่ การให้การสงเคราะห์แก่ทหารที่ผ่านการปฏิบัติการรบ และครอบครัวของทหารที่ปฏิบัติการรบ ซึ่งแบ่งออกเป็น หก ประเภท คือ การสงเคราะห์ทางด้านสวัสดิการ เป็นการให้การสงเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไป ที่อยู่อาศัย การศึกษาตลอดจน ให้ความช่วยเหลือด้านอวัยวะเทียม การสงเคราะห์ทางด้านอาชีพ โดยการฝึกอบรมและการฝึกอาชีพ ให้ความช่วยเหลือ ในด้านการทำงาน จัดหางานให้ทั้งในประเทศและต่างประเทศ การสงเคราะห์ด้านนิคมเกษตรกรรม จัดสรรที่ทำกินในด้านเกษตรกรรมให้ และให้ความช่วยเหลือทางด้านเครื่องมือ และวิชาการการสงเคราะห์ด้านกองทุน โดยการจัดหาเงินทุนให้สมาชิกขององค์การทหารผ่านศึก ได้กู้ยืมไปประกอบอาชีพ การสงเคราะห์ ด้านการรักษาพยาบาลให้แก่สมาชิก โดยไม่คิดมูลค่า ให้มีการส่งเสริมสิทธิของทหารผ่านศึก โดยการขอสิทธิพิเศษในด้านต่างๆ ให้แก่ทหารผ่านศึก เช่น การขอลดค่าโดยสารเป็นต้น